สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาพบกับช่องพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะคะ วันนี้เตรียมตัวกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ผลไม้ยอดกฐินยอดยอดผ้าป่าของเราก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ยอดผ้าป่าในวันนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนนะคะ คุณแม่คะยอดสวยงามมากเลยนะคะ ระหว่างที่เราจะกลับบ้านเราก็ต้องพาน้องช้างอาบน้ำนะคะพ่อใหญ่ก็ <laughs> พาพ่อใหญ่ไปอาบน้ำก่อนนะคะ คุณแม่ค่ะเนื่องจากว่าน้องควานจะไม่ได้ไลฟ์สดตอนกลับบ้านนะคะ พอดีแบตมีจำกัดนะคะ คุณแม่ขอลงเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาร่วมนะคะ สร้างสร้างวัดแล้วสร้างโบสถ์วัดแจ้งสว่างนะคะ คุณแม่ค่ะกราบขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตานะคะ น้องช้างเนาะร่วมทำบุญกับน้องช้างทั้งสิบเชือกในวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ อยู่มุมนู้นกันนะคะ คุณแม่คะแดดร้อนมาก ก็ตอนนี้พ่อใหญ่ก็ลงเล่นน้ำนะคะ เตรียมตัวกลับบ้านกันนะคะพ่อใหญ่ลงเล่นน้ำนะ เตรียมตัวกลับบ้านอันนี้พี่ใบบัวนะคะ พี่ใบบัวลงมาพร้อมกับพ่อใหญ่นะคะ ก็มีอาบน้ำไปหลายเชือกแล้วนะคะ ก็รอนะคะรอกลับบ้านกันนะคะ คุณแม่คะกราบขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ยอดผ้าป่าของเราในวันนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนนะคะ แล้วก็ยังมียอดผ้าป่านะคะ อยู่ที่บ้านของน้องน้องควานอีกนะคะ เป็นต้นผ้าป่าเป็นคลุเนาะแต่ละช่องแล้วเราเอามารวมตัวกันนะคะแล้วจะเห็นในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ ก็แวะเข้ามาดูน้องช้างทั้งสิบเชือกได้นะคะ เดี๋ยวพี่ใบบัวบอกว่าขอกินน้ำก่อนนะคะ อีกสักพักก็ <laughs> จะได้เห็นพ่อควานจะตกน้ำหรือว่าจะมุดน้ำ <laughs> นู่นนะคะ พี่เย็นจิตพี่ฝ้ายเดินมาแล้วค่ะ นู่นนะคะ นู่นพ่อใหญ่อยู่อยู่ทางนู้นนะคะ พ่อใหญ่อยู่ทางนู้นนู่นนะคะ พ่อใหญ่เรียบร้อยนะคะ ดูสองสาวบอกว่าขอบนน้ำใส่ตัวก่อนนะคะ ร้อนนะคะ จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ แม่แม่ค่ะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาร่วมทำบุญนะคะ สร้างโบสถ์กับน้องช้างทั้งสิบเชือกนะคะ น้องช้างได้อิ่มท้อง คุณแม่ เอฟ ซี ได้อิ่มบุญนะคะ วันนี้อิ่มบุญไปหลายท่านเลยนะคะ มีทั้งหมด สามสิบ ท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์นะคะ ที่วัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เรามาดูพี่ใบบัวนะคะ พี่ใบบัวเล่นน้ำแรงมากนะคะ ดูพ่อควานเตรียมจับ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 ใบหูพี่ใบบัวไว้นะคะ ดูนะคะ โหดร้ายมาก คุณแม่คะดูนอนกลิ้งนะคะพ่อควานนี่ต้องจับแบบว่า จับไว้ดีๆนะคะส่วนพ่อใหญ่เรียบร้อยค่ะค่อยๆเล่นนะคะ พ่อควานนี่ตอนมาก็อาบน้ำกับพี่ใบบัวนะคะตอนกลับก็อาบน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่ใบบัวนี่เล่นน้ำแรงมากพ่อควานนี่เสียวตกหลายรอบแล้วนะคะอันนี้พี่ฝ้ายพี่ฝ้ายกำลังลงไปนะคะอ้าวพี่ใบบัวเต็มที่เลยลูกกลับบ้านแล้ว นู่นนะคะพ่อใหญ่เรียบร้อยสุดนะคะตาอินใส่เสื้อสีฟ้านะคะคุณแม่คะเรียบร้อยสุดนะคะนู่นนู่นมุดนิดเดียวนะคะไม่กล้ามุดแรงกลัวคุณพ่อตกโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกนะคะตกนะคะพ่อควาน พ่อควานจับดีๆนะคะ โอ้โอ้ เสียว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 พ่อควานตกน้องช้างสนุกกับการเล่นน้ำนะคะเพราะว่าน้ำนี้เป็นน้ำชีนะคะน้ำชี ตอนนี้ไม่ขึ้นนะคะตอนนี้พี่ใบบัวไม่ขึ้นนะคะ ตู้ตู้ตู้ ไม่ขึ้นนะคะคุณแม่ค่ะน้องช้างไม่ขึ้นนะคะ น้องช้างถูกใจกับน้ำนะคะไม่อยากจะขึ้นนะคะพี่ใบบัวส่วนพ่อใหญ่นุ่มมุดน้ำอยู่นู่นค่ะ มุดอยู่นู่นพ่อใหญ่บอกว่ามุดเหมือนกันนะคะ เออนะคะคุณแม่คะ ยังไม่สะอาดเลยพี่ฝ้ายกับพี่เย็นจิตบอกว่าพอแล้ว แค่นี้พอนะคะพอหอมปากหอมคอ พี่ฝ้ายไม่เล่นน้ำเหมือนพี่บัวนะคะพี่บัวนี่ต้องต้องบอกว่าให้ขึ้นนะคะไม่งั้นไม่ขึ้นนะคะ ดูนะคะส่วนพ่อใหญ่นะคะแช่น้ำอยู่นู่นนะคะคุณแม่ค่ะแช่น้ำอยู่นู่นนะคะก็เราจะเตรียมตัวกลับบ้านกันนะคะหนูน้องช้างขึ้นมาแล้วพ่อใหญ่ขึ้นมาแล้วน้องช้างจับหางกันเดินทางพร้อมกลับบ้านนะคะคุณหาน้องควานไม่ได้ไลฟ์สดเนาะดีว่าเบ็ดมีเนาะคุณแม่คะเป็นคลิปให้ไม่ได้รับชมกันแล้วกันนะคะดูนะคะ พระคุณนะคะจากแม่แม่ เอฟ ซี จากยอดป่าวันนี้อยู่ที่สองหมื่นพัน สองร้อยเก้าสิบคะแนนค่ะแม่จ๋าดูคุณตาขึ้นแล้วสุดรอเอาพระเอกงานนะคะคุณแม่ค่ะนี้ ก็วันนี้ก็ขอคลิปไว้แต่เท่านี้นะคะคุณตาคุณตาน้องก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะขอบคุณแม่แม่ทุกๆท่านเลยจ้า